สวัสดีจ้ามินที่ดินรวยปัง88วันนี้พี่มินมาอยู่บ้านสวนคลอง14องครักษ์นครนายก ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินก็คือแปลง P10 อันนี้ เนื้อที่ 441 ตารางวา ตารางวาละ 5,500 บาท ช่วงนี้เรามีจัดโปรโมชั่นเดือนกันยายนนี้นะ เพราะว่าเรา ยังจัดอยู่ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเราก็ สิ้นเดือนนี้เราก็จะขาย หลังจากที่ผ่านไปเดือนกันยาเนี่ยเราก็จะขายตารางวาละ 5,900 เหมือนเดิม แปลงนี้เนี่ยติดกับถนนทางเข้าออกของโครงการเลย เพราะว่าถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะน้ำไฟเราก็สามารถที่จะใช้ได้ อันนี้ท่อเนี่ยคือน้ำผ่านหน้าแปลงนะ ถ้าใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะ ก็ด้านหน้าก็จะติดของส่งน้ำของโครงการนี่แหละ เพราะว่าเรา น้ำไฟเนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้ดึงกันได้เลย เรามีความพร้อมในด้านสาธารณูปโภคแล้ว แล้วก็ที่ดินเนี่ยก็ดินเต็มด้วย ถ้าใครสนใจที่ดินแปลงนี้ ก็โทรมาหาพี่มินได้นะ เบอร์โทรก็ 0858265783ถ้าสนใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ดินแปลงนี้ไว้ แล้วก็โทรมาหาพี่มินได้เลย วันนี้พี่มินก็ สวัสดีจ้า